นักช็อต feel อันดับหนึ่งกับวลีเด็ด ผมจะปั้นให้คุณสวย หมอโอ๊ค สมิทธิ์ ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
นายแพทย์สมิทธิ์ อารยสกุล หรือหมอโอ๊คเกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2523 จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา และเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมจบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ก่อนเข้าเรียนปริญญาโททางด้านการแพทย์เฉพาะทาง ในสาขาแพทย์ผิวหนังที่ศูนย์ผิวหนังคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและหลังจากที่จบการศึกษาแล้วหมอโอ๊คก็มาทำงานเป็นแพทย์โรคผิวหนังที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ศูนย์ผิวหนังมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและโรงพยาบาลกรุงเทพ หมอโอ๊คเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด Creo Bachelor ในปี 2547 จากนั้นจึงเริ่มมีผลงานเรื่อยมาเช่นโฆษณาช็อกโกแลต ครีมอาบน้ำ และโฆษณาโนเกียที่ฉายในประเทศฮ่องกง และโฆษณาอื่นๆตามมาก่อนที่จะเข้ามาทำงานเพลงกับค่ายแกรมมี่ในอัลบั้ม Voicemail โดยได้ร้องเพลงร่วมคือซื้อกุหลาบให้ตัวเองที่มีนักร้องคนอื่นๆในค่ายมาร่วมร้องด้วย ต่อมาในปี 2550 หมอโอ๊คได้สานต่อความสำเร็จด้านการร้องเพลงด้วยการออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกชื่อว่า How Are You สไตล์เพลงป๊อปฟังง่าย ไม่เน้นอารมณ์อกหัก มีเพลงเด่นๆคือความคิดถึงห้ามกันไม่ได้ เธอจะร้องไห้ทำไม ยืนผิดที่หลังจากนั้นหมอโอ๊คก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้ร่วมทำอัลบั้มพิเศษคือ Left and Right The Celebration Album 25 ปีนิติพงษ์ห่อนาค และในปี 2556 หมอโอ๊คก็ได้ออกอัลบั้มร่วมกับค่าย Music Dream โดยปล่อยเพลง ถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ นอกเหนือจากงานเพลงแล้วนะคะ หมอโอ๊คยังมีงานละครคือละครเรื่องเงาอโศกทางช่อง 5 Forward ท้าเวลาพลิกอนาคตทางช่อง 9 ปัจจุบันหมอโอ๊คเป็นเจ้าของคลินิกสยามเดอร์มาติกส์คลินิกด้วยนะคะสำหรับเส้นทางความรักนั้นหมอโอ๊คสมรสกับโอปอปานิสราค่ะ ต่างคนต่างรู้จักกันมานานด้วยความที่หมอโอ๊คเป็นนักร้อง ส่วนโอปอเป็นพิธีกรทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆ ปัจจุบันหมอโอ๊คและโอปอมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน2คนคือน้องอลินและน้องอลันค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset